ครับวันนี้ผมเองคณะทีมงานพญาเหยี่ยวทีวีได้มา อาคารวะท่านนายกนะครับท่านนายกอบตคนใหม่นะครับ อันนี้ที่ศาลานะครับอาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนตำบลหนองอียอ ตำบลหนองอียอจังหวัดเอ่อจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอสนมนะครับ ครับอันนี้ก็คือผมเข้าไปใกล้ท่านนายกขอสัมภาษณ์นะวันนี้ก็ ด้วยเลขาหนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวทีวีนะครับอันนี้ก็ท่านผอ.กองข่าวนะครับ ท่านนายกครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าวันนี้งานอะไรคึกคืนนะ
งานประเพณีเดือนห้า นะครับมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกก็ทำพิธีขึ้นศาลพระภูมิใหม่ หลังจากนั้นก็ได้เชิญชวนพี่น้องผู้นำหมู่บ้านพระสงฆ์ทั้งตำบล ถวายพระทหารเพลแล้วก็ทำบุญเดือนห้าโดยก่อเจดีย์ทราย นะครับแล้วก็มีรถดับเพลิง ครับรถดับเพลิง รถใหม่ก็เป็นสิริมงคลแล้วก็โดม ครับโดมที่ตั้งอยู่นะครับไว้บริการพี่น้องบริการเจ้าหน้าที่นะบริการของรพสตแล้วก็อบรมต่างๆนะครับมีที่ห้องประชุม นะครับ แล้วก็รถกู้ภัยที่อยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปถ่ายก็ได้บริการพี่น้องนะครับ ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการครับผม
ครับ ครับโอเคอันนี้คือท่านนายกอบตหนองอียอนะคนใหม่นะครับท่านมี จิตอาสานะครับท่านคะแนนมาท่วมท้นเลยก็เนื่องจากแบบนี้เอง เอ่อท่านเป็นบุคคลที่ใจกว้างนะครับทำอะไรเน้นการมีส่วนร่วมท่านนายก
ครับผม
นิมนต์พระ
เน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการ
ครับ
ให้แสดงความคิดเห็น
ครับผม
ว่าอันไหนคือให้ประชาธิปไตยทุกคนนะครับว่าไหนถูกไม่ถูกนะครับว่าไหนควรทำนะครับวัดบ้านโรงเรียนครับมีส่วนร่วมทุกคนครับ
โอ้ ครับอ๋อ นโยบายเขาเรียกบวรอะไรนั่นน่ะ
ครับผม
ครับอันนี้ท่านได้นำนโยบายของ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 การมีส่วนร่วมเป็นหลักนะครับ วันนี้กับผมเองเมื่อเช้าผมก็ได้มานิดหน่อยแล้วครับมาร่วมแล้วครับ ท่านนายกเอ่อเดี๋ยวผมขอดูเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมสักนิดหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวตอนนี้เจ้าหน้าที่เรากำลังทานข้าวอยู่ครับ
เอาทานข้าวอยู่ไม่เป็นไรครับเอาแค่นี้ก่อน
ทานข้าว งานด้วยก็ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมจะเดินเยี่ยมเองโดยธรรมชาติแล้วกันเนาะ
ครับผม
ครับนายกแบบนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะผมปะแค่นี้ก่อนเนาะ
ขอบคุณครับ
ใครรู้ว่างานเอาสวัสดีครับสวัสดีครับท่านนายกเอาสวัสดีครับโอเคพญาเหยี่ยวทีวีนะครับ